กระทะไหมกระทะไหม
ไม่เอา
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เราเราใช้เมลีตีกับมันไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยมัน
ไอ้เหี้ย
ขนาดกระสุนยังทำอะไรมันไม่ได้เลยเฮีย
จะ
ใช่
<laughs> เงินเงินเหลืออยู่สองพันแล้วนะเว้ย ไอ้เติ้ล <laughs> ทำแบบเหี้ยไอ้เติ้ล ไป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  เลเวลหกกันนะเว้ย
เฮ้ยเหี้ยเรามาไกลมากเลยอะ
เออไอสัตว์
ไม่ชอบประตูด่านที่มันมีประตูอย่างนี้เลยว่ะ
กิน
โอ้
มึงใช้ยาหมดเลยเหรอ
เปิร์กเลย มีอันสองอันนี่เออมีสองอันอ่ะกูใช้ไปอันหนึ่ง
อีกอันนึงอ่ะ
ไอ้เจี๊ยบใช้แล้วมั้ง
ไอ้เหี้ย
มึงเหลือเท่าไหร่
เหลือยี่สิบหก
โอ้เสียใจด้วยออม
เหี้ยโคตรน่ากลัวเปิดมาก็เป็นข้างนอกเลยอ่ะ
มาได้มามาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูดูเพิ่มเลือดให้
มีข้างนอกด้วยอ่ะ
นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ไอ้เหี้ยมีข้างนอกด้วยเหรอ
เฮ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ครับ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  เออเออพอแล้ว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  ตุยตุยก็พอแล้วมึงอ่ะ
มา ยังไม่หนำใจเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย อ๋ออ๋อ
โอ้ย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 
เอ้า
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อ
โคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยว
อ๋ออ๋อ
โคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ทำไมตกอย่าง
โคตร
มาแล้ว
นั้นอ่ะ
เหี้ยเลย
มาแล้ว ต้องรอจับอ่ะต้องรอจับอ่ะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วจับจับไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไอ้
แม่ง
เฮ้ย
คุย
ลงมานี่ดิ
กระเด็นมาดีดี
คุยไอ้หอกหักเอ้ย
เฮ้ยจับ
เอ้ยเฮียของจับไกลแม่งจำเป็นจริงว่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็จะตกไอ้
พอเหอะไอ้สัตว์
มาดิ หยุดกระดิ่งได้แล้ว
มึงอยู่ไหนนะขึ้นมาหาพวกกูแล้ว
ไอ้ชิจับไม่ถึง
กูว่าพอเหอะไอ้สัตว์กูว่า
เอ้ยชิบไปดูทำไม เออ
อืม
เฮ้ยไอ้เชียขอหานี่แม่ง
เฮ้ยมาแล้ว
ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย
เจอคนอันธพาลวะเฮ้ย
เอาเอาไปชุบก่อน
นี่คืออะไร
อ้าตัดตัด
ยังตกใจมันเลยเอาตกแล้วตก
เหี้ยแม่ง
นี่อะไรวะ
เดี๋ยวเอาตกเอาขึ้นไปก่อน
ไอ้ห่า ไอ้เหี้ย
โอ้ยออมชีวิต
ไอ้เหี้ยข้างนอกแม่งโคตรกว้างเลยแถวนี้
ต้องรีบชุบไปออมแล้วล่ะเฮ้ยมาแล้วตัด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 มาแล้ว
โอ้ยตรงนี้มีเลือด อ้อ
โคตรเหี้ยเลยแต่ละคน
กระทะตกกระทะตก
กระทะตกเออเออเอาเอากระทะเราเอากระทะหวดดิ
จบ
ไอ้เหี้ย
ปาดมันเต้นปาดมันเต้น
มันหันหน้ามา กระทะตกกระทะตกมือกระทะหลุดมือ เฮ้ย ยิงยิงมัน combo combo
คอมโบตบวะไอ้เหี้ย
ได้อีกเม็ดเดียวได้อีกเม็ดเดียว
ยิงให้มันล้มอ่ะเออมันอาปากแล้ว
ไอ้ชิบหายไอ้ชิบหาย
ตีมาแล้วตีมาแล้ว รออยู่แล้วเต้นฟาดฟาด
ไอ้เติ้ลเติ้ล
เออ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 เต้นเข้ามาเต้นเต้น
เติ้ล
มันหลุดมือกระทะหลุดมืออีกเลยไอ้ตียากจังวะ เฮ้ยอย่าหันหน้ามา
เหี้ย
มันโกรธแล้ว
ไปเลยไอ้เหี้ยกระทะใช้ยากจังวะ เมื่อกี้ไปเล่นไปดีดกินแน่เลยมันเลยโอ้โอ้
ชิบหายแล้วเติ้ล เหี้ย อย่าหันหาตัวเองดิไอ้สัตว์ เอา
เหี้ยอะไร
เต้น
ฮะมันตีโดนไอ้โลงศพมันก็นับว่าลดแล้วเหรอ เอาตบหน้าตัวเองอีกไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกระทะไอ้เหี้ยอะไรยากจังวะ
ออกมาไม่ได้อ่ะ โอ้โห
โอ้
มันเหยียบอะไรเรา
ย โอ้ยไอ้เหี้ยมานี่ดิ
ยิงเลยโอ้ย
เอากระกระทะตีหน้าตัวเอง โอ้โห
มาเต็มเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยกระทะตีหน้าตัวเองอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้กูไม่
เต็มเต็มเลย
ไอ้เหี้ย
อีกสี่พันเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แม่ลูกตา ไอ้ผีลูกตาทำให้หันหน้า
ตรงนี้ไม่มีของแล้วอ่ะ
เพชร เพชรไม่มียักษ์อ้าว
โอ้ ทำทำไมอ่ะ
เมื่อกี้คืออะไร
มันหลุดมือตกได้เลยวะ ประโยชน์มากเลยอะ เออ
มันก็จะเออ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ฟาดมันเลย
โอ้ย
เอากระทะหักแล้ว
มันไม่ตายเติ้ล
กระทะยัง
ไปเติมดิไปเติมดิ
เบาเลย
โอ้
โอ้ โอ้
โอ้
เติ้ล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 
ไอชิบหาย
กระทะ หัก
อีกวะ
เฮ้ยมีกับมรกตสองอัน มีมรกตสองอัน ไอออมไม่เห็นใช่ไหม
กูเห็นดิไอ้เหี้ย
แตกเหรอ
แต่แผ่นหนึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอ
ไอ้สัตว์เอ้ย
มัน
ทีวีเดเล็ก
ว้าวต้นต้น
ไอ้ไม่มีที่หลบ
ไอ้เหี้ยเจี๊ยบไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ยเลยเหี้ยเจี๊ยบ ไอ้เหี้ย
รถเราแล้ว
มันได้ยินเสียงแล้ว
ไอ้ชิบหายแต่ละคน
ไอ้เย้แม่งอ้าปากงับงับ
มันกัดฟันมันกัดฟันแล้ว
กัดฟันทำไมไว้ล้น
ปิดแป๊บ มันไปวะ
ไม่ได้ยินเสียงมาเลยฉันกลับมา ไปทำเหี้ยอะไรตรงรถวะ
<laughs>
เฮ้ยหลังพังประตูมา
ทำไมหน้าจอมัน
นี่ไงพอดีไง
ชิบหายแล้วเพื่อน
เยอะ
นุ่ม มึงทำอะไรกันวะมันใส่นัวกัน ฮะ
เออ
ฮะ
ตื่นมาแล้ว
อืม
ได้แค่เนี้ยเพื่อน
อะไรฮะ แบต
อืม
แบตหมดเหรอ
รถอีกคันมันโดนไอ้ตัวนั้นตกประทับ
ใช่แล้ว
ไปเลย
แบตหมดแล้ว
ชีพหาย
เออช่วยด้วยเออเออ
หายไปแล้ว
โอเคดีดีดี หายไปแล้วก็ดี โอ๊ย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 เหี้ย
เฮ้ย
โอ๊ยเหี้ย แม่งเอ้ย ต้องเจอเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ยไอ้สัส สวัสดีเพื่อน ถ้ามึงได้ยินเสียงนี้อยู่นะ ถามกันนะเพื่อน ตายทำไม ฮะ ตายทำไม ไอ้สัตว์ แล้วปืนต้องไม่ตกอยู่กับกูเนี่ย เฮ้ยเหี้ย ปล่อย มึงถึงกล้าปล่อยให้เพื่อนคนนี้อยู่คนเดียวฮะ เออชิบแม่มึง ไปไกลๆเครื่องกูของกูไอ้สัตว์ เฮ้ยอะไรวะ โอ้ยเชี่ยอะไรวะ โอ้ยเชี่ยอะไรวะ โอ้ยเหี้ย แม่มึงไงไอ้สัตว์เอ้ย โคตรเหี้ยเลยแล้วพวกมึงตายคู่กันเลยเหรอโอ้โหไอ้เหี้ย
ตายกูยังไม่ตาย
จิบหายได้ไงไอ้สัตว์ ถึงด่านหกโอ้ย
โอ้
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
I believe I can fly.
นี่ เอ้ยโอ้ย
เย้
King of Loser ราชาขี้แพ้
เออ